ครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆสื่อมวลชนวันนี้ก็ได้มาร่วมงานแถลงข่าวนะครับของน้องสุภกมลน้องแพมแล้วก็ น้องแพตตี้สุภจิตนะครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาแนะนำตัวนะครับแล้วก็ มาให้ข้อมูลนะครับกับเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับเรื่องแผนการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันของน้องๆนะครับแล้วก็ประวัติการ ขี่ม้าการแข่งขันการเรียนหนังสือต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้มามีโอกาสมาแถลงข่าวให้ข้อมูลกับเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับ คือน้องแพมเนี่ยสุภกมลเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ถือว่าเป็นนักกีฬาขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้า นะครับที่สามารถไปแข่งขันระดับที่เราเรียกว่ากลางปี นะครับซึ่งเป็นระดับแข่งม้าที่สูงที่สุดในโลกแล้วนะครับซึ่งเป็นระดับเดียวกับที่ไปคัดตัวโอลิมปิกนะครับก็ถือว่าน้องแพมเนี่ยเป็นคนไทยคนแรกนะครับที่ได้ขึ้นมาแข่งขันในระดับนี้ นะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมีการวางแผนน้องแพมนะครับว่าจะไปคัดตัวโอลิมปิกเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการไปฝึกซ้อมนะครับไปทำการ qualify นะครับเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งโอลิมปิกนะครับอันนี้ก็เป็นแผนงานของน้องแพมนะครับส่วนน้องแพตตี้ก็เป็นน้องสาวนะครับน้องแพตตี้ก็แผนงานของน้องแพตตี้ก็คือจะมาแข่งในระดับที่เราเรียกว่า Prix Saint Georges ซึ่งเป็นระดับที่ใช้ในการแข่งขันเอเชียนเกม นะครับซึ่งน้องแพตตี้เองตอนนี้ก็ ทำการเก็บคะแนนนะครับเพื่อจะคัดตัวนะครับเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง เอเชียนเกมนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ทำคะแนนได้สูงสุดนะครับในประเทศไทย นะครับแล้วก็คะแนนของน้องแพตตี้ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นอันดับ top 3 ของเอเชีย นะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่เราจะได้ไปแข่งขันเอเชียนเกมก็สามารถจะสูสีกับประเทศอื่นพอสู้ประเทศอื่นเขาได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นการแถลงข่าวนะครับในวันนี้ครับ
น้องแพมนะครับต้องฝึกฝนหรือว่าซ้อมหนักขนาดไหนเพื่อจะ qualify ไประดับโอลิมปิกได้ครับ
ค่ะก็ต้องฝึกฝนหนักอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าต้องมีการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อม การวางแผนแข่ง การเตรียมตัวตัวเองนะคะ แล้วก็การเตรียมตัวม้าด้วยค่ะ แล้วก็ทีมงานที่ต้องไปกับหนูด้วยนะคะ ก็ให้ความสำคัญกับทีมมากๆอะค่ะ ก็มีทั้งโค้ชมีทั้ง groom ที่เป็นคนเลี้ยงม้า มีทั้งหมอสัตวแพทย์นะคะ ช่างเกือก นักกายภาพบำบัดม้า แล้วก็มีพวก fitness trainer ทั้งหมดที่ดูแลหนูกับน้องสาวหนูนะคะคือให้ความสำคัญทีมเวิร์กตรงนี้ทั้งหมดเลยอะค่ะ แล้วก็เรื่องของความทุ่มเทก็ตื่นเช้ามา8โมงก็อยู่กับม้าตลอดทั้งวันอะนะคะ แล้วก็มีการฝึกซ้อมเป็นเวลาครึ่งวันเลย เนื่องจากว่ามีม้าที่ต้องดูแลค่อนข้างเยอะค่ะ มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ตอนนี้ แล้วก็จะมีการม้าที่ต้องใช้แข่งขันในรุ่นกลางปีตัวหนึ่งนะคะ น้องก็มีตัวหนึ่งที่ต้องใช้การแข่งขันเอเชียนเกมนะคะ แล้วก็แผนการฝึกซ้อมก็คือจะคุยกับโค้ชเป็นเวลาระยะเวลาล่วงหน้าก่อนค่ะ ว่าเราจะวางแผนการฝึกซ้อมยังไง เรามีแผนการแข่งขันยังไง เราจะทำยังไงเพื่อที่เราที่จะ maximize performance ของเราเพื่อที่จะให้คะแนนสูงที่สุดในการแข่งขันต่างๆนะคะ เพื่อจะได้เป้าหมายที่จะได้ไปโอลิมปิกอะค่ะ
แพตตี้อะครับ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกเรื่องม้าสำคัญที่สุดอะค่ะในกีฬาขี่ม้ามันเป็น responsibility ความรับผิดชอบของเราที่เราต้องดูแลเขารักษาเขาเหมือนครอบครัวค่ะแล้วก็ให้เขาเป็นนักกีฬาได้เต็มที่ของเขาที่สุดอะค่ะก็นี่เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาก
คุณแม่ครับ
คืออย่างที่
ภูมิใจครับ
ลูกแพมบอกอะนะคะ การวางแผนสำคัญมาก ที่จริงก่อนเดินทางมานี้ก็ได้นั่งคุยกับโค้ชเหมือนกัน ว่าเราจบซีซั่น1แล้วซีซั่น2เนี่ยเราจะเตรียมตัวกันยังไง แล้วก็จะเริ่มกลับไปแข่งอีกรอบนึงเนี่ยเมื่อไหร่ แล้วอันนี้ก็คือมีการซ้อมวางแผนที่จะต้องฝึกซ้อมยังไง เพื่อที่จะไปแข่ง ตอนนี้ลูกแพมก็มีลงไว้ละ อาจจะเป็นเดือนกันยาตุลาตอนนี้กำลังดูอยู่อะค่ะ
แพตตี้ครับโปรแกรมแข่งขันต่อไปเนี่ยวางแข่งขันที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็อยู่กับพี่สาวคุยกันก็อยากไปหลายที่ในยุโรปอะค่ะได้เจอหลายบรรยากาศเราก็มีที่เยอรมันที่เราวางไว้อยู่มีที่ฝรั่งเศสอีกรอบนึงแล้วก็คุยกันอยู่ว่าอยากจะขึ้นโปแลนด์ไหมคะก็กำลังคุยกันอยู่ว่ามีหลายประเทศที่เราเลือกได้มากเลย
คือโปรแกรมทุกแข่งขันเนี่ยมันจะมีส่งผลไปถึงโอลิมปิกเกมการคัดเลือกโอลิมปิกรายการนี้ครับ
ค่ะก็การคัดเลือกโอลิมปิกมันคือเริ่มด้วยมกราปีหน้าค่ะแล้วเขาก็จะมีสนามให้เรามีหลายสนามที่เราไปแข่งขันได้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับโอลิมปิกอะนะคะ ก็คือการคัดตัวจะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวาปีหน้าเพื่อเก็บ point สำหรับ World Ranking นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกไปแข่งกลางปีได้ไม่ว่าจะเป็นสนามไหนที่เป็นระดับอินเตอร์ได้หมดอะนะคะ แล้วก็แล้วแต่นักกีฬากับโค้ชค่ะว่าอยากจะวางกลยุทธ์แนวไหน อยากจะให้ทำคะแนน World Ranking สูงที่สุดโดยกลยุทธ์แบบไหนอะนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับโค้ชกับนักกีฬาค่ะใช่
คุยเรื่องเงื่อนไขไหมเรื่องเงื่อนไขการ คัดโอลิมปิกนะครับ ก็เรื่องของกฎเกณฑ์นะครับในการที่จะ คัดตัวนักกีฬาไปแข่งโอลิมปิกเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆก็คนที่ออกกฎเกณฑ์ก็คือสมาพันธ์ขี่ม้านานาชาตินะครับเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ว่านักกีฬาจะต้องผ่าน qualify เงื่อนไขอะไรบ้างนะครับถึงจะมีสิทธิ์ไปแข่งในโอลิมปิกได้ นะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับอยู่2ข้อใหญ่ อันที่1เนี่ยนะครับจะต้องแข่งในระดับกลางปีนะครับให้ได้คะแนน 67% นะครับอย่างน้อย2สนามนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่1นะครับเงื่อนไขที่2เนี่ย เราจะต้องทำคะแนนในโซนหรือในกลุ่มเราเนี่ยนะครับให้ได้เป็นคะแนนที่1หรือที่2เราถึงจะได้มีสิทธิ์เป็นตัวแทนของกลุ่ม นะครับในการเข้าไปแข่งโอลิมปิกกลุ่มเราก็จะเป็นกลุ่มของเอเชียบวกออสเตรเลียนิวซีแลนด์ด้วย นะครับก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทายแล้วก็ยากมากนะครับสำหรับคนไทยเราที่จะไปแข่งศิลปะบังคับม้านะครับในระดับกลางปี แล้วก็สามารถจะ qualify ไปโอลิมปิกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของทางสมาพันธ์ขี่ม้านานาชาติที่เขากำหนดขึ้นมาครับ
อยากให้น้องแพมแบบฝากขอกำลังใจแบบช่วยเชียร์เราหน่อยครับ กับแบบแฟนๆเชียร์
ค่ะก็เป็นความฝันสูงสุดของหนูนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเป็นของครอบครัวด้วยและของประเทศชาติด้วยนะคะ ที่จะมีนักกีฬาไทยคนหนึ่งได้เข้าไปแข่งในโอลิมปิก ในศิลปะบังคับม้าครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยเลยนะคะ ก็ขอกำลังใจจากพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ช่วยสนับสนุนแล้วก็ส่งกำลังใจมาเยอะๆเลยค่ะ ว่าหนูจะสัญญาที่จะทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะไปโอลิมปิกให้ได้ค่ะ
แพตตี้นะครับ
ค่ะ ก็เช่นกันค่ะมันคือความฝันที่หนูกับพี่สาวหนูก็ทุ่มเทกันมานาน แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ให้ความกำลังใจมาตลอด มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเราค่ะที่จะมีคนไทยเชียร์เราอยู่ค่ะก็ขอบคุณมากเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ